ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เข้าใจและทำใจในการลงทุน เวลาลงทุนนั้นผมมักจะเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ในสมัยยุคหิน ที่ต้องหากินเพื่อเอาตัวรอด ซึ่งวิธีการก็มี2แบบ นั่นคือ หาของป่า และหรือล่าสัตว์ การหาของป่านั้นผลตอบแทนที่ได้รับก็คือพืชผล ซึ่งก็จะมีคุณค่าอาหารที่น้อย หรือให้ผลตอบแทนน้อย แต่ก็จะค่อนข้างปลอดภัย ถ้าเทียบกับการลงทุนก็อาจจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมอิงดัชนี ซึ่งก็มีความเสี่ยงต่ำ แต่ผลตอบแทนก็อาจจะไม่สูงนัก ส่วนการล่าสัตว์นั้นผลตอบแทนที่จะได้รับนั้นก็มักจะสูง เพราะเนื้อสัตว์มีคุณค่าทางอาหารที่สูงและอร่อย แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกัน เพราะแทนที่จะเป็นผู้ล่าก็อาจจะพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้สัตว์อื่นแทน ถ้าเปรียบเทียบก็คือการลงทุนแบบที่เราเลือกหุ้นลงทุนเป็นรายตัวเอง ผลตอบแทนที่เราคาดหวังก็จะต้องสูงกว่าปกติ แต่ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกัน บ่อยครั้งแทนที่จะกำไรมากๆ กลายเป็นขาดทุนหมดตัวก็มี เราเป็นคนหาของป่าหรือเป็นคนเพาะปลูก หรือเป็นนักล่าก็ต้องตัดสินใจเอง ส่วนตัวผมเองนั้นเป็นนักล่ามาตลอดตั้งแต่เริ่มลงทุนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ตอนนี้ด้วยอายุที่มากขึ้น ความสามารถในการผจญภัยในป่าที่ห่างไกลออกไปก็ลดลงมาก จึงคิดว่าจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นคนหาของป่าหรือเพาะปลูกแทนในบางพื้นที่ นั่นก็คือลงทุนในกองทุนรวมอิงดัชนี ในตลาดหุ้นโลก แทนที่จะเลือกหุ้นลงทุนเอง ผมอารัมภบทมายาว แต่หัวข้อหลักที่จะพูดในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าจะหากินหรือลงทุนแบบไหน สิ่งที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดปลอดภัยได้ดีขึ้น รวมถึงการที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนั้น สิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าใจสิ่งที่เราเผชิญหรือทำอยู่ และการทำใจในภาวะที่ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามคาด เรื่องแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือ การลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับการไปปิกนิก คนสมัยยุคหินนั้นก่อนที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ คงต้องเรียนรู้ฝึกฝนนานก่อนที่จะกล้าทำเพราะอันตรายสูงมาก ในป่านั้นอย่าคิดว่าเราจะเก่งกว่าสัตว์อื่น หรือคนอื่นที่ต่างก็ออกไปล่าสัตว์ ซึ่งก็รวมถึงมนุษย์เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าในตลาดหุ้นนั้นเต็มไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดที่พร้อมจะขย่ำคุณเสมอ พวกเขาอาจจะมาแนะนำหรือชักชวนด้วยวิธีการ108บอกวิธีหรือเชียร์หุ้นให้คุณเข้าไปลงทุน เหมือนกับล่อให้เข้าไปติดกับ แล้วก็อาจจะขย่ำคุณไม่มีชิ้นดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องโวยวายถ้าเจ๊งหุ้นที่คุณซื้อตามเขา หรือตามคำแนะนำของเขา เพราะคุณเป็นคนเลือกที่จะเข้าไปล่าผลตอบแทนเอง แล้วก็พลาดกลายเป็นเหยื่อ ตลาดหุ้นมันโหดร้ายนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือ ตราบใดที่คุณยังอยู่ในป่าหรือในสนาม หรือหากินหรือลงทุนในตลาดหุ้น คุณยังไม่สามารถประกาศความสำเร็จหรือความมั่งคั่งของตนเองได้หรอก เพราะสิ่งที่คุณเห็นในวันหนึ่งนั้น มันอาจจะเป็น illusion หรือภาพลวงตา สิ่งที่คุณมีอาจจะเป็นมูลค่าหุ้นจำนวนมหาศาล แบบที่เรียกว่าเหนือจินตนาการ แต่ผ่านว่าสักระยะหนึ่ง มูลค่าทั้งหมดอาจจะหายไปได้ในชั่วข้ามคืน วอร์เรน บัฟเฟตต์เองก็เคยพูดว่า ถ้าคุณทนเห็นหุ้นตกลงไป 50%ไม่ได้ คุณก็ไม่ควรจะอยู่ในตลาดหุ้น ผมเองอยู่ในตลาดหุ้นไทยมานานแล้ว และก็เห็นคนที่รวยมหาศาลจากตลาดหุ้น พลิกกลับมาจนแทบไม่เหลืออะไรในเวลาไม่นาน ไม่ต้องพูดถึงคนที่รวยหรือรวยมาก ที่กลับมารวยน้อยหรือไม่รวยแล้วเมื่อเวลาผ่านไป และตลาดเปลี่ยนจากตลาดกระทิง กลายเป็นตลาดหมี ซึ่งทำให้นักลงทุนจำนวนมากพอร์ตหายไป 50%หรือ 70%หรือมากกว่านั้นภายในปีหรือ 2 ปี เพราะฉะนั้นก็เตรียมใจไว้บ้างที่เราอาจจะไม่ได้รวยอย่างที่คิด แม้ว่าตัวเลขพอร์ตจะใหญ่โต หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเข้าใจเรื่องของการดูแลความเสี่ยงในการลงทุนอย่างเข้มงวด และตั้งสมมุติฐานว่าสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ เพื่อลดโอกาสในการเกิดหายนะ เรื่องที่ 3 ยีนของมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนถึงเดี๋ยวนี้ก็คือ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและมีความหวังที่เรียกว่า โลกสวย มากกว่าจะมืดมนและเศร้าหมองมาก เราจะมองเห็นอะไรที่ดีๆ มากกว่าจะเห็นข้อเสีย เช่นเดียวกับที่เรามักจะเชื่ออะไรที่สดใส มากกว่าสิ่งที่หดหู่ มนุษย์ยุคก่อนที่เห็นสัตว์เนื้อตัวโต ก็มักจะโลภและทุ่มสุดตัวเข้าไปล่า โดยอาจจะลืมอันตรายที่มองไม่เห็น เช่น เสืออีก2-3ตัวที่กำลังจ้องมองสัตว์ตัวนั้นเหมือนกัน ผลก็คือคนคนนั้นกลายเป็นเหยื่อของเสือ เพราะตนเองมองแต่ลาภก้อนโต ไม่ได้เห็นอันตรายที่อยู่ข้างๆ อุทาหรณ์ก็คือ ลงทุนในตลาดหุ้น อย่าโลภเกินไป อย่าเล่น all in หรือหุ้นตัวเดียวด้วยเงินทั้งหมด แถมบางทีใช้มาจิ้นเต็มที่ เพราะหวังรวยแบบหลาย ๆ เด้ง แล้วคิดว่าจะต้องสำเร็จ อาจจะเพราะมั่นใจในหุ้นตัวนั้นมากเกินไป แต่การทำแบบนั้นวันหนึ่งก็อาจจะพลาดและทำให้เสียหายอย่างหนัก จนไม่สามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้ และนั่นก็นำมาสู่ความกลัวที่ก็อยู่ในยีนมนุษย์เช่นเดียวกัน เราต้องเข้าใจว่าเวลาที่หุ้นตกมากๆนั้น คนจะกลัวกันมาก และถอนตัวออกจากตลาดไปเลย ทั้งๆที่นั่นเป็นเวลาที่ความเสี่ยงในการลงทุนลดลงมาก อันตรายที่หุ้นจะตกต่อมันลดลงแล้ว โดยเฉพาะในหุ้นของกิจการที่ดีหรือดีเยี่ยม นี่ก็เป็นคำคมคลาสสิกของบัฟเฟตต์ที่ว่า จงกลัวเมื่อคนกล้า และกล้าเมื่อคนกลัว เรื่องที่ 4 ก็คือ ถ้าจะประสบความสำเร็จในการลงทุน คุณจะต้องไม่ลำเอียง และต้องรู้ว่าทุกคนต่างก็มีแนวโน้มที่จะลำเอียง รวมถึงตัวคุณเอง เรามีแนวโน้มที่จะเข้าข้างอะไรที่เป็นตัวกูของกู อย่างที่ท่านพุทธทาสพระภิกษุนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่กล่าวไว้ เช่น อย่ามองหุ้นที่ตนเองถืออยู่นั้นดีเกินไป หรือดีกว่าหุ้นตัวอื่นที่เป็นคู่แข่งกันในบริษัท หรือบริษัทเรามีสินค้าที่สุดยอดกว่า หรือเติบโตดีกว่า หรือสินค้าของเราเป็นที่นิยมในต่างประเทศ คนจีนชอบมาก หรือผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นกำลังเป็นเมกะเทรนด์และเราจะเป็นผู้นำ และไม่ว่าจะมีเสียงค้านจากคนอื่น เราก็จะไม่ฟังหรือไม่เชื่อ เพราะนี่คือหุ้นกูของกู เรายังคิดว่าเรารู้ดีกว่าคนอื่น ในเรื่องที่เราศึกษามา เรารู้เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง AI รู้ว่าบริษัทไหนโดดเด่นทางด้านไหน และจะเป็นผู้ชนะ และดังนั้นเราจึงเลือกลงทุนในหุ้นตัวนั้น แต่สุดท้ายเราคิดถูกต้องหรือเปล่า เราเคยประเมินไหมครับว่า เราคิดถูกกี่เปอร์เซ็นต์ และคิดผิดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโดยรวมแล้วเรากำไรหรือขาดทุนมากน้อยแค่ไหน ในระยะยาว ความลำเอียงนั้นไม่ใช่เป็นที่ตัวกูของกู แต่รวมถึงพวกเราของเรา ประเทศไทยของไทย เวลาจะวิเคราะห์อะไรเราก็จะมีแนวโน้มไปในทางเข้าข้าง สิ่งที่เป็นของเราหรืออยู่ฝ่ายเรา เช่น เราดีกว่า เราเก่งกว่า เราสวยกว่า เราน่าเที่ยวกว่า สินค้าบริการของเราเหนือกว่าคู่แข่งจากประเทศอื่น ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง คนไทยบริการดีกว่า เราจะเป็นฮับทางด้านสุขภาพที่เหนือกว่าประเทศอื่นเป็นต้น เพราะเราก็ลำเอียงที่มักจะฟังเฉพาะเสียงชื่นชมจากชาวต่างประเทศ โดยไม่สนใจที่จะไปหาคนที่เขาไม่ชอบ หรือนิ่งเฉย ซึ่งมีมากกว่า เป็นเรื่องยากที่ไม่ลำเอียงครับ แต่ก็ต้องพยายามถ้ารักเป็นนักลงทุนหรือนักเลือกหุ้น เรื่องที่ 5 จะเป็นเรื่องของการทำใจ หรือปรับใจให้เป็นนักลงทุนที่ดีโดยพื้นฐานในความเห็นของผม 5.1 ใจเย็น นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องหักหามใจ เพราะยีนของเราเป็นคนใจร้อน โดยเฉพาะเวลาเกิดเหตุการณ์ที่เราหรือสังคมคิดว่ามันจะเป็นวิกฤต หรือเป็นเรื่องรุนแรง ใจเย็นๆ แล้วค่อยพินิจพิจารณา เช่น คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหม และรุนแรงแค่ไหน และถ้าเกิดผลกระทบจะเป็นอย่างไร ถ้าจะให้ดีก็ควรดูประวัติศาสตร์ประกอบด้วย อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะเรามักจะชอบเปรียบกับคนที่ดีกว่าหรือเหนือกว่า เพราะต้องการเอาชนะเขา ซึ่งก็มักจะเป็นเรื่องยาก เพราะเมื่อเราทำได้ เราก็จะไปเปรียบกับคนใหม่ที่อาจจะยากยิ่งกว่า สุดท้ายแล้วเราคงหาความสุขได้ยาก ดังนั้นอย่าไปอิจฉาใครเลยคือสิ่งที่ดีที่สุด และจะทำให้เราลงทุนอย่างสบายใจ และพอใจกับผลตอบแทนที่ตนได้รับ ผมเคยฟังคนระดับเจ้าสัวของไทยคนหนึ่งที่พูดนานมาแล้วว่า ต่อให้คุณรวยแค่ไหน ก็จะมีคนที่รวยกว่าคุณเสมอ และคุณจะรวยที่สุดได้ไม่นานหรอก ลองดูรายชื่อมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกดูก็ได้ เปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน ในชีวิตคนนั้นไม่มีใครทำได้ดีทุกปี มีปีที่ดีมาก ดี ธรรมดา ไม่ดี และแย่ หรือแย่มาก เราต้องยอมรับและอยู่กับมันอย่างสงบและสมถะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังและป้องกันอย่างเต็มที่ก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงหายนะให้ได้ โดยเฉพาะหายนะที่ทำลายชีวิตการลงทุนอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ไม่น้อย เพราะชีวิตเรายืนยาว แต่หายนะมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยมาก เราต้องอยู่ห่างจากมัน สำหรับผมแล้วจะต้องไม่มีคำว่าจำนองบ้านมาลงทุนในทุกกรณี สรุปของหัวข้อนี้ก็คือ นักลงทุนควรเป็นคนสมถะ ไม่ว่าจะมีพอร์ตใหญ่แค่ไหน และก็ต้องสามารถทำใจได้ว่า ปีนี้เราอาจจะแพ้ทุกด้านทำอะไรหรือลงทุนตรงไหนก็ไม่สำเร็จ ว่าที่จริงแล้วเราก็มีประวัติศาสตร์หลายกรณีที่ VI ระดับโลกบางคนเลิกลงทุนไปเลย เพราะเคยมีผลงานยอดเยี่ยม เสร็จแล้วมาเจอกับสถานการณ์ที่ตนเองทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แม้ว่าจะใช้หลักการแบบ VI ที่ทำมาตลอดชีวิต VI ที่แท้จริงนั้นไม่โม้โอ้อวด เซียนระดับโลกแทบทุกคนเป็นคนสมถะ รวมถึงการใช้ชีวิต จอร์จโซรอสเองนั้นแม้ไม่ใช่ VI แต่ก็เคยพูดว่า you are not invincible ทุกคนตายได้เสมอ ไม่มีใครเป็นอมตะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้ และสนใจคลิปดีๆ เกี่ยวกับการลงทุน กดถูกใจและกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ